สวัสดีครับกระบะเข้าใหม่นะครับ Revo นะครับตัวนี้ 2.4 Entry นะครับปี 23 เลยนะครับ ปีใหม่ๆ ไม่ 50,000 โลนะครับรถ turn เข้ามานะครับราคา 679,000 นะครับราคานี้ซื้อสดได้เลยนะครับราคานี้นะครับพร้อมโอนนะใครสนใจนะครับเล่มมีพร้อมโอนเลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้หล่อๆใหม่ๆ ช่วงล่าง super flex ด้วยนะครับได้ช่วงล่าง super flex นะครับแต่งสวยๆแบบนี้แล้วสีขาวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบใหม่ สวยๆงามๆสภาพนี้คุ้มๆเลยรถเพิ่งเข้าเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากอยู่ล้างสปาขัดสีเป็นของเหลวก็เรียกว่าขายได้เลยนะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับตัดกรอบด้วยตัวรถนะครับที่เป็นสีขาวเนาะสวยจริงนะครับสภาพเดิมเลยปี 23 679,000 นะครับ rate ผ่อนก็ประมาณ 12,000 บาทนะครับ4ประตูออโต้นะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับมีคันเดียวนานๆไม่เห็นทีรถปี 23 นะครับปี 23 ขายถูกนะครับ 679,000 นะครับนี่ไฟหน้ากริบๆมีไฟ daytime ขาวๆครบๆดีไซน์สวยล้ำๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่หน้าใหม่เลยนะครับคิ้วซุ้มล้อแต่งสวยๆแบบนี้ขนาด 8 นิ้วนะครับพร้อมกับตัวแม็กของแท้ของเดิมสีเทาดำนะครับยางก็กริปใหม่ๆนะยางของโยโกด้วยนะครับคันนี้ไม้แท้นอนปี 22 นะครับ รถยางในปี 22 ดอกหนาเป็นนิ้วเลยเห็นไหมครับนี่แล้วดูนะครับสะพงสะพานลูกหมากเดิมๆไม่มีแตกร้าวไม่รั่วไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยเดิมกระจกมองข้างต่างแบบพับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นให้มาเรียกว่าครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยนะครับนี่ กระจกด้านหน้าสภาพเดิมสภาพสวยนะครับนี่เห็นไหมโตโยต้านะครับของเดิมแท้จากศูนย์ รถนะครับปี 23 นะครับรถปี 23 นะ แล้วก็ด้านในนะครับตัวนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับหุ้มหนังมาเป็นหนังดำแดงนะครับโคตรสวยนะครับเบาะหนังดำแดงกริบเลยนะครับเรียกว่าเป็นสี two-tone ที่ฉูดฉาดน่าใช้มากนะครับหรูเลยนะครับโครงสร้างสปอร์ตเป็นน้าต่างๆเรียกว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับแกะไม่ออกนะครับแน่นอยู่นะครับรถใหม่นะ ถ้าไม่ต้องแกะก็ได้ถ้าแกะไม่ออกก็ไม่ต้องแกะนะครับไหนแกะดูหน่อย แกะได้นะครับนี่ครับเป็นอาร์คเดิมแท้สปอตเดิมแท้ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะผ่อน11,000 12,000เท่านั้นนะครับนี่เดือนนะครับมกราปี 23เลขเฟรมเลขเครื่องอยู่ครบเห็นไหมครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเดิมๆสภาพกริบแบบนี้นะครับ เปิดดูแถว2ด้านในนะครับเบาะหนังนะครับเบาะหนังสภาพกริบนะครับแล้วก็มีติดกล้องมาให้ด้วยนะกล้องนี้บอกเลยแพงๆนะครับกล้องนี้แพงนะนี่ติดกล้องหลังกล้องหน้ามาให้ครบนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับยกดูได้นะครับยกดูได้นะนี่ครับสภาพเดิมสวยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับตัวบอดี้ถังก็เดิมเช่นกันนะครับ สีสันมีพันรถนะนี่ก็เดิมนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างก็เดิมนะครับลำโพงสี่ดอกรอบคันซีลเดิมฝาเดิมแบบนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับ ฝาถังน้ำมันเนาะก็มีการแต่งมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมคำว่า Hilux นะครับ คิ้วโคตรสวยนะครับเรียกว่ามันออกแนวแบบบึกบึนดุดันหน่อยนะครับช่วงล่างเนี่ยเป็น Prerunner Super Flex นะครับ Suspension นะครับตัวนี้ช่วงล่างนะครับ ปรับในเรื่องของความสมดุลความนิ่มนวลมานะครับแหนบ2นะครับนิ่มมากกว่าเดิมนะครับตัวนี้ผมบอกเลยออกแบบมาเป็นช่วงล่างแบบใหม่คุ้มๆเลยใครได้ไปบอกเลยคุ้มมากนะครับคันนี้สายไหมแน่นอนนะครับรีบทักรีบโทรเลยนะครับเบอร์ 0947894848 นะครับไฟท้ายเป็น LED เลข 3 เห็นไหมครับถ้ามาคู่กันจะเป็นเลข 8 กระชนท้ายเป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำ two-tone Carryboy ติดตั้งมาให้ครบๆนะ Carryboy โคตรแพงนะบอกเลยแบบนี้นะครับ Carryboy อย่างแพงนะมีราวข้างบนด้วยนะครับนี่เห็นไหมครบๆนะครับ 2-3 หมื่นนะครับของแท้จากศูนย์เลยนะครับ แล้วดูนะครับนี่ฝาท้ายมีตัวสปริงผ่อนแรงให้ด้วยนะครับนี่ สปริงผ่อนแรงก็มีให้นะครับนี่มีให้ครบติดตั้งพร้อมนะครับตะเข็บท้ายเดิมๆโครงสร้างเดิมนะครับ CL CR อยู่ครบนะครับสวยกริบเลยสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับท้ายเดิมนะครับนี่ body เดิมแบบนี้ได้ไปบอกเลยคุ้มตะเข็บเดิม body เดิมไม่มีชนนะครับรถเดิมๆแบบนี้นะครับ 679,000 นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับตัวเฟรมชัดสีนะครับนี่เลขชัดทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับเดิมนะสภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ด้านใน นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็เป็น full option ด้วยนะครับ บิสตาร์ให้ดูนะครับแอร์แบ็กมีครบซ้ายขวานะครับ แอร์แบ็กมีครบซ้ายขวานะครับสภาพเดิมๆนะครับ ไมล์52,000 โล ไมล์52,000 โล นะครับ สภาพสวยเดิมเงางามนะครับนี่กิฟเลยนะครับไมล์50,000ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้า center lock ลำโพงสี่ดอกมีให้ครบนะครับโครงสร้างเสาบีเดิมๆหัวนงน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับจอนะครับมีให้แล้วนะจอนะครับจะเป็นจอ touch screen ได้นะครับและก็ option นะครับ กล้องหลังมีให้ เห็นไหมกล้องหลังครบๆเลยมีให้แล้วแบบนี้นะครับ กล้องหลัง Full HD นะครับ FM AM มีให้ครบนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ volume เนาะนี่มีครบแบบนี้นะครับ แอร์อนาล็อกนะแอร์อนาล็อก power ซ้ายขวาครบเกียร์ออโต้โหมด Eco Power มีให้เลือกครบนะครับ ป้าย power ศูนย์อยู่ครบเช่นกันนะครับเข้าครั้งต่อไปที่ 60,000 โลนะครับเพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะมาแล้วครบๆนะครับรถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับนี่กล่อง cool box มีให้เอกสารอยู่ครบทุกอย่างนะครับ รถบ้านนะคันนี้รถบ้านนะครับ 679,000 นะครับ 679,000 มาครับสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับ เปิดฝาเครื่องมาฝาเดิมโครงสร้างด้านหน้าเดิมๆเลยนะครับไฟหน้าสวยๆงามๆนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วแบบนี้นะครับ แบบใหม่เนาะจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ และดูนะครับ เครื่องนะครับ สภาพปกติปกติเลยนะครับ นี่เห็นไหมยกก้านดูนะครับ ของเหลวจะเปลี่ยนให้ใหม่ แบตเตอรี่จัดการให้นะครับ โครงสร้างด้านหน้าแผ่น ในเรื่องของโครงนะครับคานตรงคานหน้าแก้มต่างๆเดิมๆนะครับ LR อยู่ครบนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ฝาเดิม นะครับ ซีลเดิม ตาปั๊มโตโยต้านะครับ อยู่ครบเลย สภาพสวยเดิมนะครับ LRW ก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ อยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับคันนี้ถ้าใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ฝาเดิมแท้นะครับ ฝาเดิมแท้นะครับ ซีลเดิมหัวนงน็อตเดิมๆนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาหาเป้โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ 679,000 รถปี 23 นะครับ สภาพป้ายแดงเลย คุ้มมากนะ บอกเลยไม่50,000 เท่านั้นนะครับ รถปี 23 24 25 รถปีกว่านะครับ คันนี้เครื่องเดิมเครื่องฟิตนะครับ ใช้งานได้ปกติรถลูกค้าเอามาขายเมื่อวานนะครับ ใครได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาที่เบอร์ 0947894848 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมครับสำหรับตัว Revo นะครับ 2.4 นะครับ ตัว Entry ปี 23 ช่วงล่าง Super Flex แบบนี้นะครับ สวยใหม่ปี 23 ไม่50,000 ย้ำว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ สวยงามสภาพนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สนใจติดต่อมาเลยเบอร์ 0947894848 add ไลน์ดีมาได้เลยนะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์นะครับ รถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ เป้ตรวจให้แล้วเช็คให้แล้วนะครับ ซื้อได้แน่นอนนะครับ รู้ลึกรู้จริงเรื่องรถมือสองนะครับไม่ว่าจะกระบะเก๋งทุกอย่างเลยนะครับ เป้เชี่ยวชาญทั้งหมดนะครับ ติดต่อมาได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในวันที่ลูกค้ามารับรถนะครับผม สวัสดีครับ